ศาลาไหมไทยอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นก็ได้ขอเชิญชวนร่วมสัมผัสพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระมารดาแห่งไหมไทย ที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพลิกให้ชีวิตผ้าไหมอีสานเกิดอาชีพสร้างรายได้พร้อมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นสิเป็นอะไรติดตามได้จากรายงานครับ
ชุดผ้าไหมมัดหมี่ลายจี้เพชรจำลองจากฉลองพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่สุวลักษณ์มาสยะช่างทอผ้าไหมได้เลือกลายทอผ้าและตัดเย็บเองใช้เวลาร่วมสองเดือนออกมาเป็นหนึ่งในเก้าชุดที่นำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ศาลาไหมไทยที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
สืบสานแล้วก็ต่อยอดผ้าไหมที่ พระพันปีหลวงได้ได้ทำขึ้นซึ่งท่านก็ให้ สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนนะคะซึ่งตัวดิฉันเองก็เห็นการทำผ้าไหมตั้งแต่เริ่มต้นตั้งตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาตายายก็สืบสานมาเรื่อยๆแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ให้ให้ลูกสาวแล้วก็ลูกชายได้ได้ทำผ้าไหมสืบต่อกันไปด้วยค่ะ
ชุดไทยพระราชนิยมที่นำมาจัดแสดงทั้งเก้าชุดเปิดให้เข้าชมฟรีตัดเย็บด้วยผ้าไหมมัดหมี่ที่ทอโดยชาวอำเภอชนบทที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชุดฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงสวมใส่อย่างงดงามนำมาแสดงเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและร่วมสืบสานรักษาต่อยอดงานในพระราชปณิธานขององค์พระราชมารดาไหมไทย
ชุดนี้นะคะเป็นชุด จำลองของพระองค์ท่านนะคะเนื่องในงาน สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะคะณพระที่นั่งวิมานเมฆนะคะ ดีไซเนอร์จะเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะเป็นชุดที่งดงามมากๆนะคะ เราในนามของชาวชนบทก็เลยนำผ้าไหมมัดหมี่ของอำเภอชนบทนะคะชื่อลายดอกผักแว่นนะคะ มาทำเป็นชุดของพระองค์ท่านค่ะด้วยความภาคภูมิใจค่ะ ชุดนี้จะใช้ผ้าทั้งหมดหกเมตรนะคะใช้เวลาคือตั้งแต่เราเริ่มมัดหมี่แล้วก็เราเริ่มทอแล้วก็ดีไซน์ชุดก็ประมาณสามเดือนค่ะอันนี้ตั้งใจทำขึ้นมาใหม่เพื่อ ชุดที่ส่งมอบให้กับพิพิธภัณฑ์ศาลาไหมไทยค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อครั้งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จเยี่ยมราษฎรทรงทอดพระเนตรเห็นผ้าไหมมัดหมี่ชนบทที่มีลวดลายสวยงามจึงมีพระราชสวนีให้ส่งเสริมและพัฒนาต่อยอดสู่อาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงจนมีการก่อตั้งศาลาไหมไทยเป็นศูนย์กลางความรู้เกี่ยวกับผ้าไหมมัดหมี่แบบครบวงจรขึ้น
เพราะว่านอกจากเราจะเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว เวลาชุมชนมีอะไร เราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือชุมชน เขามีปัญหาในเรื่องของการ ย้อมไม่ติดหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการทอหรือว่ามีมีปัญหาแม้แต่กระทั่งเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาที่ศาลาไหมเราไม่มีสินค้าเราก็ต้องแจ้งกับผู้ประกอบการว่าผู้ประกอบการคนไหนมีชุดนี้ชุดนี้ลูกค้าเขาต้องการคือเราเกื้อหนุนกัน แล้วเราไม่กลัวว่าเขาจะได้ขายเพราะว่าเราจะไม่ขายของแข่งกับผู้ประกอบการ เราจะพยายามที่จะส่งเสริมให้เขามีรายได้
ศาลาไหมไทยอำเภอชนบทศูนย์เรียนรู้ฝึกอาชีพการทอผ้าไหมศูนย์รวมผ้าไหมมัดหมี่โบราณศูนย์รวมจิตใจของชาวผ้าทออำเภอชนบทที่มุ่งมั่นจะอนุรักษ์ภูมิปัญญาการทอผ้าไหมในแบบชาวอีสานส่งต่อไปยังลูกหลานให้เกิดความภาคภูมิใจ
และที่สำคัญก็คือนะครับ เราได้สืบสานวัฒนธรรมความเป็นผ้าไหมมัดหมี่ความเป็นอีสาน ต่อยอดต่อยอดก็คือส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่ ซึ่งคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้นะครับวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ได้ นะครับ เปิดสาขาเทคโนโลยีสิ่งทอเพื่อจะต้องต่อยอดผ้าไหมมัดหมี่สู่ระดับสากล ต่อไปเพื่อจะไม่ให้ผ้าไหมมัดหมี่ ของบ้านเราได้ สูญหายไป
จากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ส่งทุ่มเทพระวรกายในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและส่งเสริมการใช้ผ้าไทยทั้งยังทรงเป็นแบบอย่างในการใช้ผ้าไทยด้วยพระองค์เองให้ประชาชนมีรายได้และเพื่อธำรงรักษาฟื้นฟูศิลปะหัตถกรรมไทยโบราณที่กำลังจะเสื่อมสูญไปตามกาลเวลาสร้างคุณูปการอันใหญ่หลวงกับวงการผ้าไหมไทยและสิ่งทอทั่วประเทศโดยเฉพาะที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคอีสานรายงาน